ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดใจครั้งแรกหลังจากขึ้นเวทีร่วมกับแพรวพราวแสงทองพ่อตั้งแต่เกิดดราม่าบอกว่าแยกย้ายกันไปนี่คือครั้งแรกพี่น้องครับที่สองคนนี้อยู่บนเวทีเดียวกันนอกจากนั้นพี่น้องครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะกับผ้าศิลปินจากโตเกียวมิวสิกบ่ว่าสิเป็นคุณครูชินจังน้องซีแกรมน้องเพลงพิมพ์ลดาและน้องคอปเตอร์ขึ้นเวทีนำมันเป็นแบบใดและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าจังใดแน่ปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียรานะครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยต้องเว่ากันแบบต่อเนื่องเลยอย่าฝ้าวรำคาญอย่าฝ้าววายข่อยเด้อคือบอกตั้งแต่เรื่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แท้คือบอกตั้งแต่เรื่องของแพรวพราวแสงทองแท้พี่น้องครับมันมีมุมอัปเดตหนุ่มจิระกับอัปเดตสู่ฟังเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับโอ้ยหลังจากมีกระแสดราม่าแล้วก็บอกว่าแยกย้ายกันไปเติบโตแพรวพราวแสงทองก็ดูแลวงของแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งต่อไปส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ดูแลโตเกียวมิวสิกเป็นค่ายเพลงต่อไปพี่น้องครับแต่ล่าสุดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยโอ้ยงานนี่อยู่ใกล้บ้านข่อยเลยนะฮะนั่นก็คืออยู่อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีซึ่งติดกับบ้านนุ่มเจียระเลยพี่น้องครับก็คืออำเภอทากันโทอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอติดกันห่างกันบ่กี่กิโลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผมไปขึ้นรับเชิญอยู่บนเวทีของแพรวพราวแสงทองนี่คือครั้งแรกพี่น้องครับผมเพิ่นได้ขึ้นเวทีนำกันได้ไปปะกันอยู่เทิงเวทีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย FC แฟนคลับกับพากันกรี๊ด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 ว่าสัตว์ตัวแต่ว่าบัดที่นี่พี่น้องครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังจากขึ้นเวทีแล้วมาเปิดอกเปิดใจเลยว่าโอ้ยหนุ่มเจียระโดนแล้วที่ไม่ได้ขึ้นทว่าโดนว่ากระโดดอยู่เด้เป็นอาทิตย์กว่าอยู่เด้ พอมาเหยียบเวทีแสงทองฟินแลนด์หรือว่าแพรวพราวแสงทองนี่เป็นจังไดนอและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องครับผมบอกว่าจังสี่นะฮะโสดก็ดีสี่ไผกะไดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นแขกรับเชิญวงแพรวพราวมวลคักวสันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพาศิลปินจากโตเกียวมิวสิกไปขึ้นเวทีนำเอาจังสี่ดีกว่าเดี๋ยวหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดใจบนเวทีแล้วเดี๋ยวมาบอกกันต่อว่ามุมต่างๆของศิลปินแต่ละผู้แต่ละคนบ่ว่าสิเป็นซี่แกรมโตเกียวหรือว่าสิเป็นน้องซี่ น้องคู่ชินจังหรือว่าน้องเพลงน้องคอปเตอร์เป็นแบบใดเดี๋ยวมาว่ากันพี่น้องครับแต่ว่าตอนนี้เนาะลองไปฟังก่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นว่าโสดก็ดีสี่ไพ่ก็ได้บนเวทีของแพรวพราวแสงทองไม่เป็นแนวใดลองไปฟังเมืองครับ
ทักทายพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทางสีธาตุเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมนะพี่น้อง ครับผมเพิ่มเติมกับที่บ้านที่คือเก่า <laughs> ฮะเพิ่มเติมคือความสวดเพิ่นมา พี่น้องเรียกใส่เรียกหากับมากคือเก่าเวทีแสงทองฟินแลนด์เวทีตรงนี้นะครับผมเป็นทีมงานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับมีโอกาสมารับใส่กับมากคือเก่าพี่น้องก็ถามว่าเป็นตามาบาลาพยาบาลฟินแลนด์มือนีบาซัน
ครับพี่น้อง
มวยกับมาละน้องคน
เขาถามขอมาหลาย
ว่าจังไหน
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิได้มาบ่เนาะบ่ทันมายืนยันกับพี่กับน้องเฮา
ครับ บ่มาบ่ได้ครับอุดรบ้านพยาบาลฟินแลนด์บ้านข่อยอยู่ไกลได้บ้านข่อยอยู่ใช่บ้านไกลๆ
อุดร งานบอก
ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รายงานตัวครับ
บักลา
ครับน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกครับมาจากจังหวัดขอนแก่นครับโรงเรียนบ้านสาวัตถีสาวัตถีลาลังสฤษดิ์อายุ 12 ปีครับ
สวัสดีครับ ครูชินจังโตเกียวมิวสิคครับ สวัสดีครับ
ฝากพี่ฝากน้องน้ำครับพี่น้องกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพัฒนาสร้างผลงานสู่พี่น้องด้านหน้าเวทีบอกว่าหลายพี่น้องบ้านเนี่ยเขามักเต้น
พี่น้องทางนี้มักมวนแล้วเครื่องฮ้อนแล้ว
แม่นครับเครื่องพ่อแล้วเอาขอเสียงคนโสดได้แล้ว
ครับ นี่ตะมูโสดๆด้วยกันทั้งเวทีอยู่นี่ทั้งข้างล่างโสดเหมือนสุคนเด้อมือนี้
เอาไม่หลุดเขาผ้าวาเด้
ไม่หลุดกับผ้าวานเนาะครับ
เขาผ้าวาในหงบอ
ว่าจะไหนครับบอส
โสดก็ดีสีไผก็ได้เขาว่า อันนี้ไม่หลุดเขาผ้าวาก็ได้วาน้ำเขา
เอาจากที่สบอส
ครับผม
เอาจากเพลงมวลไอพี่น้องเอาจากคนมักมวลครับ
เอาไปเลยครับ
เอานั่นแหละพี่น้องครับผมตามนั้นเลยว่ากันตามนั้นเลยนะฮะพยาบาลฟินแลนด์มาจังใดหนุ่มจิรากับว่าจังสั่นนะครับผมที่นี่กะอุ้ยแพรวพราวแสงทองกับมีคลิปออกมาคือกันนั่นแหละพี่น้องครับผมเดี๋ยว เอาจังสี่ดีกว่านะฮะไปวอลถึงมุมน้องๆดีกว่าบ่ว่าสิเป็นคุณครูชินจางน้องซี่แกรมน้องเพลงพิมรดาแล้วก็น้องคอปเตอร์นะฮะไปขึ้นเวทีนำกันพี่น้องครับผมบรรยากาศกับอบอุ่นอบอุ่น มีความอ้อนกันพร้อมมีความคิดฮอดคิดถึงเวทีกันพร้อมพี่น้องครับผมน้องซี่แกรมคิดฮอดคุณแม่นี่ลุยหลายหลายตัว น้องคอปเตอร์ก็บอกว่าโอ้ยคิดฮอดเวทีของคุณแม่แพรวพราวเด้ว่าสันตัวพี่น้องครับโดยความหักโดยความผูกพันของแต่ละผู้แต่ละคนเนาะเอาจังสี่ดีกว่าเดี๋ยวหนุ่มเจียระมัดคลิปร่วมกันเลยให้ได้เบิ่งบรรยากาศกันเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องๆศิลปินของโตเกียวมิวสิกไปขึ้นเวทีของแสงทองฟินแลนด์หรือว่าแพรวพราวแสงทองนี่รู้สึกแบบใดหรือว่าบรรยากาศเป็นแบบใดแน่ไปเมืองพร้อมกันเลยพี่น้องครับผม
สายตามาวิ่งประมาทโย่ธรรมดาให้เราเกิดมาที่ใจนี้จะขาตกหากับ ดาวตามถึงกับตามเราเกิดมาก็ดี ก็เมาพี่น้องมาตลกดีอย่าไปสั่งก็ผิด อันที่เราน้องมาแห้งวันที่เมื่อไหร่น้องต้องลงเดินตะกงน้ำมัวสังกัดเดินตะกงน้ำมัวสังกัดทุกทีมาตรงกันเอาพี่แก น้ำมา ลืมแก
โอ้ย อ่อนซ้อน
มีเด็กมาอ้อนแม่ก่อนกลับนะคะ
คิดฮอดแม่หลาย บ่อยากกลับแล้ว
พอไปโตเกียวเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด มานี่เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แค่นั้นพอลูก
พรุ่งนี้แม่ก็ไปหาเตรียมที่บ้าน แต่แม่ไม่ตื่นหรอก
เจ้าไปโรงเรียน โอ้ มื้ออื่นวันเสาร์บ่
ข่อยเชื่อหลายหลายพี่น้องครับผมว่าหลายผู้หลายคนเนาะอยากให้เห็นบรรยากาศแบบเดิมๆ เห็นความเป็นแบบว่าน้องซีแกรมก็ขึ้นเวที ครูชินจัง น้องเพลง น้องคอปเตอร์ขึ้นเวทีเล่นนำกันกับวงแพรวพราวแสงทอง หรือว่าแสงทองฟินแลนด์ ไม่อยากให้แยกจากกันเลย แต่ว่าก็อย่างที่ว่าล่ะพี่น้องครับผม เคารพการตัดสินใจของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ต้องบริหารจัดการค่ายโตเกียวมิวสิคของเพิ่นไป แต่ว่าก็อุ๊ย ได้ดิบได้ดีได้ล่ะ ตอนนี้มีงานเต็มทุกคิวแล้วนะฮะ เดือนมีนางานล้นงานเยอะงานมากงานมายแล้วว่าซั่นตั๊ว ส่วนทางวงของแพรวพราวแสงทองพี่น้องครับผมกะเจ้าภาพกะฮักเมตตาแล้วกะเข้ามาจับจองคิวงานแน่นคือเก่าพี่น้องครับผม เอาเป็นกำลังใจให้ทุกคนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นแพรวพราวแสงทองและผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมกับศิลปินทุกคนเลยกันแล้วกันนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เอามาอัปเดตกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ได้เบิ่งแล้วฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ รวมถึงแสดงความคิดเห็นเข้ามาแหน่กันแล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่องจิระเล่นด้วยนะจ๊ะ กิจิระเล่นจิระเล่า มาสิเว้าสู่ฟังกับรายการจักรวาลลูกทุ่ง สวัสดีครับ